จำรอง บุญชิก็จะมาไลฟ์สดเปิดค่าการมองเห็น ส่งกำลังใจให้ด้วยค่ะ ไม่เสียงนกมากเลยว่ะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟ คาราบาว คาราบาว กินคาราบาวไม่ใช่เหล้า แต่บ่กินเหล้า พอได้สูบยาวกินเบียร์ ได้กินบ่เป็นดอก ยายบ่กินเหล้ากินเบียร์ยายกินแต่ข้าว <laughs> ทางข้าวนี่ได้ยู้ไว้พี่น้องเอ้ย ตื่นขึ้นมาก็มันหาอันว่าอยากโลดเดะ ข้าวก็ดาย ตื่นขึ้นมาก็เป็นอันว่าอยากโลด มื้อเช้าตื่นขึ้นมานาฬิกาดัง อืม นึกว่าหกโมงเช้า ปลุกลูกหลานมาอาบน้ำ อา พอลุกขึ้นมาอาบแล้วสองคน พอดีลูกสาวเลยว่าแม่ว่าซั้น เราก็ตีห้าเจ้าคือปลุกเขาแล้ว ว่าซั้น <laughs> จักแหล้วว่าซั้นดอก ก็ว่าแม่นหกโมงติซั้นดอก นาฬิกามันสิดังสองเที่ย แต่ก่อนเด็กน้อยมันหลายเนาะ มันเด็กน้อยน้อยต้องอาบน้ำให้หมดทุกคน ก็เลยตื่นตีห้าแต่เด็กน้อยยังน้อยอยู่ บัดใหญ่ขึ้นมาแล้วนี่มันก็ช่วยเหลือตัวเองได้ ก็เลยได้ตื่นหกโมง ก็เลยบ่ได้เอานาฬิกานั้นออก บ่ได้เอาเสียงตีห้าออก เลยปล่อย อืม บางเที่ยเจ้าของก็อยากลุกตีห้า แต่เมื่อวานนี่ตื่นสายหลายเมื่อวานนี่ เจ็ดโมงครึ่งจั่งตื่น เอ้า ก็แม่นเด็กน้อยไปโรงเรียนแล้ว <laughs> หลับ สั่วสิหลับก็ตีหนึ่งตีสองเนาะ สั่วสิทำผักเสร็จก็หกทุ่มแล้ว ยายก็บ่หลับง่ายเดะ ตีหนึ่งตีสองพู้นจั่งหลับเดะ นอนมื้อหนึ่งบ่ได้ถึง อั่น แปดชั่วโมงดอก อย่างหลายก็ห้าชั่วโมง สี่ชั่วโมงห้าชั่วโมงมื้อหนึ่ง ยามกลางวันมาก็ยากเดะบัดนี้ อืม ยากเวียก เวลาว่างก็มาก้มใส่โทรศัพท์นี่ล่ะ <laughs> ทำงานในโทรศัพท์เนาะ สิเฮ็ดจั่งใด ทำงานในโทรศัพท์เด้พี่น้องเอ้ย ให้จำลองก็ได้ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟเด้อพี่น้องเอ้ย แต่ก็สิลงจากไลฟ์เด้อบัดนี้ ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆ ขอบคุณหกล้านดวงตานะคะ ไลฟ์สดเปิดค่าการมองเห็นจ้า ขอบคุณทุกคน ขอบคุณลมบน ขอบคุณ เอ ไอ นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ บ๊ายบาย เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้